ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของขุนโจรมวยป่านะครับเจอกับฝั่งโน้นรีมทีม ผู้เฉพาะกิจนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ประกอบไปด้วยทางด้านของ ตะนางรองนะครับหรือว่าตะขุนโจรนะครับต้นฟุกสารคามนะครับแล้วก็หน้าซ้ายสุดเป็นทางด้านของเสี่ยนก ขุนโจรมวยป่าจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับ รีมทีมนะครับน้องทีมรัชวิภานะครับตั้มภูพานแล้วก็บ๊อบบี้โชคชัยศรีนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับคนละค่ายนะครับฝั่งโน้นคู่เฉพาะกิจนะครับดีมทีมเฉพาะกิจ เหลี่ยมนี้เป็นทางด้านของตะ ขุนโจรแลกข้ามหัวเปกับทางด้านของบ๊อบบี้โชคชัยสี่นะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับชิงรางวัลไปกับเตะอยู่ที่เท่าไหร่ที่ เตะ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 กันเท่าไหร่ คู่นี้ชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ ยี่สิบ เค นะครับ สองหมื่น บาทนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามโชคชัยสี่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งที่หันหลังนะครับทีมงานของขุนโจรมวยป่านะครับขยับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับเอาละฮะโอกาสเป็นแต้มของฝั่งทางริมทีมนะครับตั้มภูพานรับหนึ่งสองบ๊อบบี้ขยกตัวสับเรียบร้อยนะครับ ใส่สกอร์นะครับ แต้มตามตีเสมอเป็นหนึ่งเท่าในช่วงต้นเกมนะครับ
ตอนที่แกวิ่งมายกเกือบไม่ทัน
แต่มาครับหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะตั้มจีมาหาต้นฟุกเปิดเสี่ยนกวิ่งไหลป้อนลูกนี้เวอร์ไม่โดนนะฮะกระโดดตามไม่ถึงลูกนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางริมทีมนะครับพลิกแซงแล้วนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ ต้นฟุกสารคามก็ลงมาเป็นตัวเปิดลูกให้เสี่ยนกนะครับเสี่ยนกนี่จะเป็นตัวยกหลักนะครับ
มารับ
ก็ต้องดูฝั่งทางคุณโจรนะครับจะปรับเปลี่ยนแผนให้ต้นฟุกยกหรือเปล่านะครับหรือจะอยู่แผนเดิมนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้เสิร์ฟตัดหน้าขวาลูกหลุดกรอบนะครับออกหลังนะครับออกข้างนะฮะ
เขาเห็นได้เขาเห็นแบบว่า
เป็นฝั่งทางด้านของขุนโจรมวยป่าได้เสิร์ฟนะครับ ออกเกมเสิร์ฟโดยต้นฟุกสารคามนะครับ เสิร์ฟกระแทกจี้ไปหาทีมนะครับเปิดตั้มโรยเข้ามาปริ่มนะฮะ ตีสายยาว ตาลากตีแก้ไขไปก่อนนะครับลูกมันไกลนะฮะบ๊อบบี้จังหวะสองสับจอจอเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับในช่วง ดึกๆนะครับตีหนึ่งกับอีกสามสิบสองนาทีนะครับ แต่นะครับ สองต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของตั้มภูพาน ทัดหัวเน็ตนะฮะเสี่ยนกรับหนึ่งสองไปห่างนิดนึงนะครับแต่ก็ยังแก้ไขดีนะฮะทางด้านของตะขุนโจรนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งขุนโจรไม่ป่านะครับโดยต้นฟุกสารคามนะครับ แต่นะครับหนึ่งต่อสองนะครับ ไล่เส้นนะครับหาบ๊อบบี้ ตามโรยมาสวยโอ้โหเอ้าตีเกี่ยวเสียนกนะครับลูกนี้ไหลป้อนไปตะนักร้องใส่สกอร์ได้ไหมแต้มนะครับใส่สกอร์เรียบร้อยนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นสองต่อสองแต้มนะครับ แต้มนะครับสองต่อสองนะครับ ต้นฟุกไล่เส้นไปอีกทีนึงนะครับหาทางด้านบ๊อบบี้ตามไหลโรยมาอือหือลูกนี้ ขยับเข้าใกล้ตียัดตัวเลยนะครับบ๊อบบี้นี่ก็เป็นนักกีฬาที่ ตีหัวดีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นตะกร้อเวทรับแขกอยู่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับสำหรับบ๊อบบี้โชคชัยสี่นะครับ ส่วนตะนางรองนี่ก็ถือว่าดีวันดีคืนนะครับ ตีหัวนี่ ถือว่าระดับต้นๆนะฮะให้เป็นเกรด เอ เลยก็ว่าได้นะครับเวทตีหัวของตะนางรองนะครับ นี่โอ้โหจังหวะนี้ ตีผิดเหลี่ยมนะครับไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทางริมทีมขยับขึ้นนำสามต่อสองในช่วงต้นเกมนะครับ ลงไปในหน้าเสือฝั่งทางขุนโจรนี่รู้สึกว่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าได้ระบบทีมเวิร์กนะครับอืมตั้มเสิร์ฟมาจังหวะนี้หนึ่งสองได้ไหมตะเลือกตัดยอดตั้มรับได้บ๊อบบี้กดมาตะยังเกี่ยวนะฮะเสียนกไหลป้อนไปดับสอง สัตว์เจ้าตีเกี่ยวอีกแล้วบ๊อบบี้ดับสองเรียบร้อยโอเป็นแต้มนะฮะ ฝั่งทางริมทีมขยับหนีออกไปเป็นสี่ต่อสองนะครับ ตีเบานี่ฝั่งนู้นก็โชว์เกี่ยวเหมือนกันนะครับ หน้าเสือฝั่งนี้ ดีกว่านะครับลงไปเปิดตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งโน้นนี่ ดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าเวทเหลี่ยมสามสองฝั่งโน้นชนะมานะครับ เหลี่ยมนี้ทางด้านของต้นฟุกสารคามลงมานะครับ เป็น สามสาม แล้วนะครับ เซตเมื่อตะกี้นี้ฝั่งที่หันหลังแพ้ไปในช่วงปลายเกมนะครับ เตะกันสอง option นะครับสามสองกับสองสองนะครับเหลี่ยมสองสองในฝั่งทางขุนโจรแพ้ไปแล้วนะครับ option ที่สองเป็นสามสามนะครับโดยต้นฟุกสารคามลงมาอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังอยู่แผนเดิมนะครับเป็นเสียนกเป็นตัวยกหลักนะครับสองต่อสี่นะฮะ ต้นฟุกจี้ไปหาทีมนะครับเปิดสวยตั้มโรยเข้ามาสวยตียาว โดนแย่งลูกนี้กรรมการยังไงโอ้โหกรรมการไม่ขานะฮะเป็นแต้มของฝั่งทางขุนโจรนะครับ ไล่มาเป็นสามต่อสี่นะครับแต้มเดียวทันนะครับ ทักทายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนอนดึกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามโชคชัยสี่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สามต่อสี่นะครับ ต้นฟุกนะครับตัดหยอดนะครับช่องกลาง ตามโยกมาปริมปริมเรียบร้อยนะครับ เกมตีหัวในความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับต้องยกให้ฝั่งทางขุนโจรมวยป่านะครับตะนางรอง ตีแข็งแกร่งกว่านะครับเทคตัวสูงนะครับส่วนบ๊อบบี้นี่คมนะครับจังหวะการตีนี่กระชากเล่นนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับทางด้านของบ๊อบบี้นะครับ เอาเสียโอ้โหทางด้านของพี่นกรับลูดนะครับ เป็นแต้มง่ายๆของฝั่งทางริมทีมนะครับ ขยับหนีไปเป็นห้าต่อสามแล้วนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟยัดตัวนะครับ แต่นะครับห้าต่อสามนะครับตั้มภูวานได้เสิร์ฟนะครับ จีมาหาต้นฟุกนะครับเปิดเสี่ยนกวิ่งไล่ป้อนไปตะกดเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวพี่เดินต่อราคาแล้วรีบอ่าน
เป็นทางด้านของขุนโจรไม่ป่าได้เสิร์ฟนะครับ สามต่อห้านะครับสองแต้มทันนะครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ต้นฟุกตัดหยอดนะครับช่องกลางโอ้โหเปิดไม่ค่อยดีนะฮะจังหวะนี้ไหลมาได้ไหมติดเกี่ยวตานางรองโอ้โหยังกันยกต้นฟุกไหลเข้าไปตานางรองฉบไม่โดนนะฮะไม่ถึงบ๊อบบี้เหลือบมองนิดนึงกดไม่ค่าโบโห บ๊อบบี้นะฮะจังหวะนี้พลาดไปเองนะครับยกจอจอนึกว่าลูกหล่นนะครับตามไม่โดนลูกนะครับ เป็นฝั่งทางขุนโจรมวยป่าบี้มาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของต้นฟุกจีบายหาทีม ตามโรยมาบ๊อบบี้สาดยาวตีเกี่ยวสีนก ยกไปตักขยับตัวตีเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นห้าเท่านะครับ โอ้โหเกมเข้าทำเนตะเนเทคตัวสูงเหลือเกินนะครับ กิมไปขวาสุดของทีมนะครับได้แค่มองนะครับ ต้นฟุกสารคามก็ถือว่า ลงมาช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับมาช่วยในเกมเสิร์ฟนะครับแล้วก็เปิดลูกนะครับ
อันนี้น้ำใครวะเนี่ย
แต่นะครับห้าเท่านะครับ ต้นฟุกสารคามได้เสิร์ฟ เอานะฮะจีไปหาบ๊อบบี้ตามโยกโรยมาบ๊อบบี้ เอ้าโอ้โหจิ้มลงนี้เสียนกเช็คพลาดนะครับนึกว่าลูกออกนะครับ ตากล้อลงนะครับ เป็นริมทีมได้เสิร์ฟนะครับสวัสดีนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ห้าต่อห้านะครับตั้ม จะเสิร์ฟไล่เส้นนะครับจะวัดหาเสี่ยนกนะครับ แต่นะครับห้าเท่านะครับ ต้นฟุกจิ้มไปหาทีมตั้มยกไหลโรยมา ตีไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทางขุนโจรมวยป่าพลิกแซงแล้วนะครับหกต่อห้าแต้มนะครับ ยกยัดตัวนะครับจังหวะนี้ทางด้านของตั้มนี่ยกมาใกล้ตัวบ๊อบบี้ขยับตัวตีไม่ทันนะครับเลยเลือกหยอดน้ำหนักเบานะครับ แต้มนะครับหกต่อห้านะครับ
ไหนพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตีจี้ไปหาทางด้านของทีมอีกแล้วนะฮะยกมาล้นลูกนี้ มีโอกาสใส่สกอร์สูงนะครับลูกนี้ตาดังรองโฉบเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งขุนโจรมวยป่านะครับ นำไปเจ็ดต่อห้าแต้มแล้วนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อห้านะครับต้นฟุก จี้ไปหาทีมอีกครั้งหนึ่งตั้มยกป้อนมา เอ้าตีไปไหนวะบี้โอ้โห ไม่มีเหลี่ยมลงหรือเปล่านะครับ ตีออกข้างไปค่อนข้างจะเยอะนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ แปดห้าแล้วนะครับความมั่นใจนี่รู้สึกว่าบ๊อบบี้นี่ไม่มีความมั่นใจนะครับพะวงเกมยกของตั้มบูพานหรือเปล่านะครับ แต้มนะครับ แปดต่อห้านะครับต้นฟุกสารคามนะฮะเจาะช่องกลางเอาลั่นบ๊อบบี้ต้องลากเล่นเองตีนะครับปรับเปลี่ยนแผนนะครับฝั่งโน้นนะครับ เป็น ทีม ทีมอยู่กลางนะครับตั้มมาอยู่กรอบหน้าขวานะครับแล้วก็บ๊อบบี้อยู่มุมเดิมนะครับ แต้มนะครับห้าต่อแปดนะครับหยอดมาโอ้โหหยอดดีนะฮะจังหวะนี้เป็นแต้มนะครับ ขยับมาเป็นหกต่อแปดสำหรับดรีมทีมเฉพาะกิจนะครับ สองแต้มทันนะครับ เป็นช่องโหว่เหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะครับ หยอดเข้าช่องกลางหกต่อแปดนะครับ ตัดหน้าขวาลูกนี้ได้ไหมหงายเลขสี่ตัดโอ้โหลอยตัวมาจากข้างคอร์ดนะครับ เทคตัวสูงนะครับทางด้านของอ่าตาคุณจนนะฮะ จับจุดคืออะไรครับแมท <laughs> ก็ ปรับ แผนกันนะครับปรับ กันระหว่างเกมนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างมานะครับไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะครับ ทำให้ความเข้าใจนี่จะมีน้อยนะครับเกมการยกนี่จะไม่ค่อยเข้าใจกันเอาตีเกี่ยวตาอีกแล้วนะฮะเสี่ยนกไหลไปตาเรียบร้อยนะครับไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ เก้าต่อหกนะครับ
ได้ได้
สวัสดีคุณแม็กน้อยนะครับเข้ามารับชมนะครับ ทุกทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่นะครับเก้าต่อหกแล้วนะครับเกมเสิร์ฟของต้นฟุกสารคามนะฮะจี้ไปหาตั้มนะครับ ทีมไหลมาสวยนะครับ ฝั่งนู้น ตัวยกเป็นตัวยกอาชีพทั้งคู่เลยนะครับ ระหว่างตั้มกับทีมนะครับ ใครยกก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าใครจะ ยกรู้ใจกันกว่านะครับระหว่างทางด้านของทีมกับ ตั้มนะครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของทีมลำเลียงมาตีเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับมาเป็น เจ็ดต่อเก้า สองแต้มทันนะครับ ก็ผลัดกันพลาดนะครับ ครับผมขอบคุณคุณแม็กน้อยต่อยลำตัวนะครับที่ส่งดาวมาให้สิบดวงนะครับ thank you นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ เทคตัวกดเข้าช่องกลางเลยนะครับ คู่ที่แล้วแอดน่าจะบวกเยอะนะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจเพราะฝั่งโน้นเขาคู่เฉพาะกิจนะครับ แต่นะครับเก้าต่อเจ็ดนะครับ เกมเสิร์ฟของต้นฟุกสารคามขยับมุมเสิร์ฟบ้างนะครับจี้ไปหาบ๊อบบี้ทีมไหลป้อนมาพอดีคำตีเกี่ยวนะฮะตาต้องกระชากเล่นเองจ่อๆอย่างนี้ ลูกนี้โดน กึ่งแข้งกึ่งเข่าเสียนะครับเป็นแต้มของฝั่งขุนโจรมวยป่านะครับขยับไปเป็นสิบต่อเจ็ดแล้วนะครับ แลกกันคนละหมัดใช่นะครับ แต้มนะครับสิบต่อเจ็ดนะครับ เอาละไปหาทีมลูกแรกไม่ดีลูกสองไกลแก้ไม่ข้ามนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสลับทางขุนโจรมวยป่านะครับ ทิ้งห่างไปเป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ จะมาแต่ก็ไม่มานะครับฝั่งโน้นนะครับ ตะโดดได้สูงจริงๆใช่นะครับคุณระเรนอินนรงค์นะครับ ทางด้านของตาในเทคตัวสูงนะครับหน่วยก้านนี่ดีทีเดียวนะครับ แต่นะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ ต้นฟุกสารคาม ตัดไปขวาสุดเอาเปลี่ยนแผนอีกแล้วนะครับฝั่งโน้นไหลมาบ๊อบบี้โฉบยังได้นะครับ เปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนเปลี่ยนแผนอ่าเปลี่ยนแผนมานะครับเพราะว่า ไม่เคยซ้อมด้วยกันนะครับ มาจูนกันในเกมเนี่ย มันลำบากนะครับกว่าจะจูนกันได้เนี่ยแต้มจะไหลเร็วนะครับโอ้ยแต่วันนี้แก้ไขโอกาสทำแต้มใครยกเอ่ยตั้มไหลมาบ๊อบบี้ตีติดเกี่ยวต้นฟุกสารคามพี่นกไหลปอดไปเทคตัวเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นแต้มนะครับโอ้โหฝั่งนี้ก็โชว์เหนียวนะครับ มีคู่ต่อไปไหมครับแอดมีนะครับคู่ต่อไปในเวทเล็กนะครับ เยี่ยมเลยครับแอดมุมกล้องดีมากนะครับครับผมนะครับ แต่นะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ ต้นฟุกโอ้โหทันหัวเน็ตนะฮะบ๊อบบี้ต้องกระชากเล่นเองนะเหลือบมองนิดนึงตีมาตาเกี่ยวลากเข้าไป เสียนะครับลูกนี้ลูดแล้วนะ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต่นะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ ต้องกล้าเสิร์ฟนะครับตั้มกระแทกน้ำหนักมานะครับหาต้นฟุกเปิดสวยเสี่ยนกยกค่อนข้างจะไกล ตีไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางริมทีม ขยับมาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดนะครับยกไกลนี่ก็ ตีไม่ข้ามเหมือนกันนะครับทางด้านของตานางรองนี่ตีกดนะครับ แปดสิบเอ็ดนะครับ ตามนะครับไล่เส้นนะครับหาเสี่ยนกยกไกลอีกแล้วนะครับ ไม่ข้ามอีกแล้วนะฮะพลาดสองแต้มติดนะครับ บีมาเป็นเก้าสิบเอ็ด สองแต้มทันกับอีกสองแต้มเกมนะครับ เอ่อไม่อนุญาตให้อ่านำคลิปไปลงนะครับ เอาละฮะยกลูกนี้ไกลนะครับ โอกาสทำแต้มตั้มภูพานไหลมาลูกนี้กดจ่อๆนะครับบีมาเป็นสิบ สิบเอ็ดนะฮะได้ลุ้นแล้วนะครับสำหรับริมทีมนะครับ แต้มเดียวทันนะครับ ช่วงปลายเกมมาดูนะฮะว่าใครจะ นิ่งกว่ากันนะครับเกมป้อนของเสี่ยนกนะครับกับฝั่งโน้น ตั้มภูพานกับทีมรัชวิภานะครับ แต่นะครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับเกมเสิร์ฟของตั้ม ไล่เส้นนะฮะหาเสี่ยนกลูกนี้ไหลไปตะเหินตัวติดเกี่ยวบ๊อบบี้แก้มา โอ้ลูกนี้ตาก็ลงนะฮะ เป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับเป็นสิบเอ็ดเท่านะครับ โอ้โหลูกนี้ โด่งเส้นนะครับ กลับมาเสมอกันแล้วนะสกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดเท่าเหลือฝั่งละสองแต้มนะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดเท่านะครับเกมเสิร์ฟของตั้ม มาหาเสี่ยนกอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าละฮะนิ่งขนาดไหนไหลไกลอีกแล้วตะจิ้มยังได้นะครับ แกตีจิกนะครับตีกดไม่ได้ตีศาสตร์ยาวนะครับถ้าตีศาสตร์ยาวลูกห่างๆอย่างนี้มีโอกาสโดนเกี่ยวนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของทีมงานขุนโจรได้เสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดเท่านะครับ แต้มสำคัญนะครับใครขึ้นแท่นก่อนนี่มีโอกาสที่จะเข้าวินสูงเลยนะครับ สิบเอ็ดเท่านะต้นฟุก โอ้โหลูกนี้ ไหลมาบ๊อบบี้ได้ไหมได้นะฮะยังป้อนมาดีนะครับ เหลี่ยมแรกใครชนะครับเหลี่ยมแรกฝั่งโน้นนะครับริมทีมชนะนะครับ ฝั่งนี้แพ้ไปนะครับเหลี่ยมนี้เหลี่ยมที่สองนะครับเสมอกันอยู่ที่สิบเอ็ดเท่านะครับ แต่นะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ ทำเลือกไล่เส้นนะฮะมาหาเสนกเปิดเข่าไหลไป ตีโอ้โหเกือบดักได้นะครับเกือบโดนเกี่ยวนะครับ แต่นะครับสิบเอ็ดเท่านะครับต้นฟุกสารคามได้เสิร์ฟนะครับ กระแทกน้ำหนักไปนะครับตั้มรับหนึ่งสองเข้ามาสวยงามนะครับ ตีตะลากเล่นโอ้โหเป็นแต้มนะฮะติดเกี่ยวต้นฟุกสารคามนะครับ ตะนางรองนี่ก็ถือว่านิ่งนะครับ มีโอกาสนี่ทำแต้มได้นะครับ ขึ้นแทนเรียบร้อยนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับสำหรับฝั่งทางริมทีมนะครับ แต่นะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ เกมเสิร์ฟของต้นฟุกนะครับจี้ไปหาทีมตามไหลโรยมาบ๊อบบี้ยังไงติดบ๊อบบี้โอ้โหติดเกี่ยวต้นฟุกนะฮะไม่ใช่บ๊อบบี้ ต้นฟุกก่อลังเท้าหลุดกรอบนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับ เกมเสิร์ฟครั้งแรกของบ๊อบบี้นะฮะดูนะฮะว่าจะ หลุดหรือเปล่านะครับไม่เคยรับทั้งเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ บ๊อบบี้กระแทกมานะฮะหาต้นฟุกเปิดเสี่ยนกยกไกลแล้วตียาวติดเกี่ยวตั้มนะฮะ ยกป้อนเข้ามาบ๊อบบี้ตีจอจอเรียบร้อยนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นสิบสองเท่าโอกาสมีแล้วนะฮะทางด้านของรีมทีมนะครับนี่นะฮะลูกไกลนี่ตีสัตว์ยาวนี่โดนเกี่ยวแน่นอนนะครับตั้มผู้พันเกี่ยวได้แล้วก็ยกแม่นยกสวยด้วยนะครับบ๊อบบี้มีโอกาสนี่ไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะครับ โอกาสปิดเกมครั้งแรกของฝั่งรีมทีมนะครับสิบสองเท่านะครับ เอาละฮะ ฝั่งนี้ต้องกลับมาล็อกร้อยเหมือนกันนะครับ สวัสดีนะฮะ เอส ซี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าท่านในช่วงกลางดึกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แต้มเดียวเกมนะครับล็อกอยู่ไหมทางฝั่งขุนโจรนะครับ ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับสิบสองเท่า บ๊อบบี้จี้มาช่องกลางเสี่ยนกยกป้อนไปเทคตัวเรียบร้อยนะครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งของฝั่งขุนโจรนะครับ ตามมาส่งหรือตามมาแซงนะครับสิบสองเท่านะครับ ออกเกมเสิร์ฟโดยต้นฟุกสารคามนะฮะ ไปบ๊อบบี้เปิดตั้มยกโรยมา เอ้าโอ้โหบ๊อบบี้ ยกจอจอเตะตีใส่ฝั่งตัวเองนะครับเกมเรียบร้อยนะครับตามมาส่งนะครับทางด้านของฝั่งริมทีมนะครับ เป็น ฝั่งขุนโจรไม้ป่านะครับเบียดเอาชนะไปในช่วงปลายเกมสิบสามต่อสิบสองแต้มนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับก็ขออนุญาตนะครับจบการบรรยายเกมคู่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ